ครับ สวัสดีครับ ยามแลงยามเย็นนะครับ วันนี้ตาก็ <coughs> ทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับ อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวมันอยู่แต่สวนนะครับ อยู่คนเดียวมันอยู่แต่สวน ปิ้งหมูนะครับ ปิ้งเนื้อหมู ไม่ใช่ หมูสามชั้นนะครับ ตาซื้อเมื่อวานนะ วันนี้ตาก็มาทำ มาปิ้งกินตอนเย็นนะครับ ก็อยู่เถียงนานะครับ อยู่เถียงนา อยู่เถียงนา แม่เขาก็ไปธุระเนาะ แต่แม่น้องชมพู่นะครับ ไปธุระ ยังไม่กลับมาเนาะ วันนี้ตาเขาคงนอนคนเดียวเปล่า ก็มีนินจา มีปลาส้มเนาะ อยู่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวตากลับกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ ปิ้งหมูนะครับ นี่ ปิ้งหมูนะครับ เนื้อติดมัน หมูสามชั้นนะครับ สามชั้น อร่อยมาก ตาชอบนะครับ ตาชอบนะครับ สุกหรือยังนี่ นี่จะสุกแล้วนะครับ จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้ยังอีกหน่อยนะครับ เนาะ เดี๋ยวก็สุกครับ นี่ก็กินไม่หมดนะครับ คนเดียวครับ กินไม่หมดนะครับ ช่วงยามเย็นกลางคืน อากาศก็เย็นนะครับ อากาศก็เย็น เย็นมากด้วย เย็นมากด้วย กินข้าวแล้วก็นอนนะ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไลฟ์อยู่นะ เมื่อคืนไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลย เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ว่าจะขึ้นอยู่ โอ้ย ไม่ขึ้นดีกว่าเนาะ ไม่ขึ้นดีกว่า แต่วันนี้จะขึ้นอยู่นะครับ วันนี้จะขึ้นอยู่ครับ กินข้าว กินข้าว กินอะไรก่อนนะครับ กินแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะ เราบ้านนอกบ้านนาเนาะ เราอยู่ในป่าในเขา อยู่ในหุบเขาด้วย อยู่ในหุบเขาด้วย นี่ครับ ตะวันยามเย็นยามแลงนะครับ นะ 6 โมงกว่าๆ นะครับ 6 โมงเย็นนะครับ นะ มืด ก็เงียบดีนะ เงียบดีนะครับ นี่มันคงสุกแล้วตั้งนานแล้ว ก็มีหมาสามตัว มีนิกกี้ แล้วก็ปลาส้ม นินจาอยู่ด้วยนะครับ อยู่ด้วยนะครับ นินจา แต่ให้อาหารไปหมดแล้วนะครับ ให้กับข้าวเข้าไปหมดแล้ว เหลือแต่ตานะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่หนาวนะ วันหนาว ไม่หนาวนะ วันนี้ร้อนร้อนร้อนอยู่นะ แต่มาเย็นตอนค่ำๆ นะครับ ตอนค่ำๆ ตอนค่ำๆ นะครับ สุกแล้วไหม้แล้วนะครับ สุกแล้วตาก็ไปทำกินนะครับ ดีอยู่เถียงนาก็มีไฟฟ้า มีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์นะครับ ไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เมนูเย็นนี้นะครับ เมนูเย็นนี้อร่อยมากเลยนะครับ เนาะ ถึงกินคนเดียวก็อร่อยนะครับ โน่นครับ ย่างเสร็จแล้วครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะ <laughs> ข้าวเหนียวนะครับ กินข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว โอ้ เหลือเยอะนะครับ กินไม่หมดนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ มีพริกนะ มีพริกข้าวเหนียวนะครับ มากินข้าวกับตาเด้อ FC เด้อ มากินข้าวกับตาเด้อ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ